บ่ได้ไปฮอดใดอยู่ เป็นยังเหรอ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิถีไทยไปด้วยกันครับผม วันนี้เราจะพาไปทำบุญนะครับ ออกทริป 2 ทีเป็นครั้งแรกครับผม มาด้วยกัน 5 คัน สมปอง ป๋าหนู หัวหน้าสอง นี้ แล้วก็ผมครับผม รวมเป็น 5 คันพอดี ไปครับ ติดตามผลงานเลยครับผม
มาแล้วครับทีมงานครับ สองคนนี้ก็จ้าเลย
สงสัยรถมีปัญหาแน่นอนนะครับ กลับไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้องไป
อะไรเนี่ย บิดเมื่อคืนวะ ฮะ
ไม่ได้วะ
ไม่ได้ โชคเหรอ ขนาดสอง
ก็อยู่นะบ่
เป็นยัง
กัน
สั้น
ตาย
มันบีบเหรอ
ฮะ
มันบีบโพดวะ
ก็ มันบ่ต้องเพราะว่า ลูกปืนมันแตกเนี่ย
ลูกปืนหรือเปล่า หรือว่าสั้น ขี่ไปได้อ่ะ
มันสั่นเหรอตาย
ทรายอ่ะ
แม่นลูกปืนแตกมั้งเหรอ อยากลูกปืนแตกอยู่
น่ะซีเมนต์บีบ
เนาะมันใส่
ยองลงมา เอารถยองลงมาหมดสองคน
อาจจะลูกปืนแตกหน้าลูกปืนหน้าแตก เพราะมันใจแห้งเลยมันแบบ
บ่ก็ได้ไปฮอดใดอยู่ เป็นยังเหรอ
เอารถมาพี่ รถมาพี่ ไอ้ลูกปืนแตกนะเพราะมันใจ
สิขับไปอยู่บ่ สิขับไปอยู่บ่ซั่น เอาขึ้นรถไอ้ปัญญาก็ได้มั้ง
ขึ้นรถนั่นแหละได้เอารถผมลงมาหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กันได้ไปใส่มาใส่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาแล้ว
มารถมาแก๊สที่ห่างก่อน
ว่าไปแรงก็มูด้วยนี่
บอกว่าปวดหัวใจมั่งขึ้น
อาจารย์สองไปไหน
แล้วคอยหาร้านเปลี่ยนกันเลยมั้งมันไม่มีอ่ะ
แต่รู้ก็ไปแล้ว
จะไปฮอดได้รู้บ่นั่นก็ได้
เอาพันมันลง
ท่าน ตะหนูกับน้ำมันหัว
มาครับเปลี่ยนรถครับเปลี่ยนรถฉุกเฉิน พวกก็ได้ไปใส่อยู่
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนเลย
อ๋อเปลี่ยนหรอพี่
เปลี่ยนโลก
อ๋อเปลี่ยนหลอกมันขึ้น
โอ้ซ่อมกระทันหันแล้ว
จับหน่อยนี่ จับไทยหน่อย เนี่ย
โอ้กล้องหน้ารถ แอดมันคือดับแอด
ไม่เป็นไร
นึกว่ารถประกันสีห่างก่อน นี่จะหอดก่อนจะโมง
เดี๋ยวรอผมไม่มากระทะอยู่
ของเอาบีดแต่ปัญญามาบ่เอามา
นั่นยังหนักเลยนะ รอรถแดงมาเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็พอสำนีแล้วครับไว้เจอกันEPหน้าครับผม ขอบคุณครับ